ขาว มาเร็ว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 
หิวเปล่าหิว
หิว ร้อนร้อน
ร้อนหนอร้อนหนอ
ร้อน จะนอนที่เย็นๆเนี่ยนะมัน ใครเขาน้ำไปลาดมาขาวมา เร็วเร็วขาวเร็วมานี่ลูกมาเร็วเร็วเร็ว
ให้นมเร็วให้นมเร็ว
นี่เข้าไปหาลูกเข้าไปหาลูก
ให้นมเร็วให้นม โอ้โห
เข้าไปดีเข้าไปดี
ระวังเหยียบอะเหยียบแล้วเหยียบ
ทับทับมา
เหยียบแล้วเออ
เงียบอ้าว ไม่ยอมถ่ายรูปซะแล้วมานี่เร็วขาวเร็ว
ไม่เป็นดาราเลย
ขาวนี่เร็ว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 มามามา
เร็วๆคนจะได้
อะไรของแกวะเอาเร็วนอนเร็ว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  ลงไปเลยทับ มาไว้ทับพรเทพละ ทับพรเทพซะละ เอา นอนดีนอนดีนอนดี โอ้ย เอา อยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉย